ร้านแจ่มสาขาเมืองทอง ร้านสปาครบวงจรที่สุดย่านเมืองทอง เดินทางสะดวกมีครบทุกบริการ ยินดีต้อนรับคุณลูกค้าทุกๆท่านค่ะ เมื่อเข้ามาภายในร้านจะพบบรรยากาศที่ผ่อนคลาย และบริการต่างๆให้เลือกดังนี้ ชั้นล่างจะเป็นโซนทำเล็บ มีบริการทำเล็บแบบครบวงจร บริการสปามือเท้าที่ใครๆก็ต้องติดใจ บริการต่อขนตา โดยทางร้านจะคัดเลือกขนตาคุณภาพสูงมาให้บริการคุณลูกค้า และยังมีบริการนวดหน้าเด็ก บริการนวดฝ่าเท้า ไว้บริการคุณลูกค้าด้วยนะคะ เมื่อขึ้นมาบริเวณชั้นสองของร้าน จะเป็นโซนการให้บริการทำผม มีทั้งบริการสระไดร์ตัดผมชายหญิง บริการยืดผม ทำสีผมออร์แกนิกและสปาผม และเรายังมีบริการแว็กขนให้คุณลูกค้าเลือกด้วยนะคะ ส่วนบริเวณชั้นสามจะเป็นโซนสำหรับการนวด ร้านแจ่มมีห้องนวดที่สะดวกสบาย มีอ่างให้ลูกค้าได้แช่ผิวกันด้วยค่ะ สำหรับบริการนวด เรามีบริการนวดแผนไทย นวดน้ำมันอโรมา นวดหินร้อน นวดคอบ่าไหล่ นวดลดไมเกรน และนวดประคบให้คุณลูกค้าเลือกด้วยค่ะ ส่วนในบริการขัดผิว เรามีบริการขัดผิวระเบิดขี้ไคล ขัดผิวปังมีออร่า อบสมุนไพร มีอ่างสำหรับแช่น้ำให้คุณลูกค้าได้ผ่อนคลายแบบเป็นส่วนตัวด้วยนะคะ ร้านแจ่มสาขาเมืองทอง เดินทางมาได้ไม่ยากเลยค่ะ หากมาทางเส้นติวานนท์ผ่านตลาดมะลิตรงขึ้นมาทางเมืองทองได้เลยนะคะ จะเจอร้านสีแดงตั้งเด่นอยู่ริมถนน มีที่จอดรถหน้าร้าน ร้านแจ่มเปิดบริการทุกวันเวลา สิบนาฬิกาถึง ยี่สิบนาฬิกา จองคิวได้ที่ ไลน์ แอทแจ่มเฮอร์เบิล หรือโทร ศูนย์หกสาม สองสองหก สองห้าเก้าหนึ่ง โทรมาจองคิวกันได้เลยนะคะ